ล้อมันเลี้ยวไม่ไปเลย
มันว่า
ขึ้นบ่ได้
มันรอรอขวางอ่ะ มันว่าขายขากล้องข้างหน้า
สวัสดีค่ะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่ป๋าเราทำถนน ฝนตกค่ะ รถเข้าไปติด โอ้โห ทุลักทุเลมากเลย ทุกคน
โอ้มันก็เลื่อนพูด
ดูสิ
ว่ากินดู
เขาทำอย่างไรกัน
ต้องพูดไหนพี่ยังค่อยลงเลย เราไม่ได้ลงหรอก
รถไถดึงนะคะ แอบก่อนนะคะ มันแคบ ต้องแอบนะคะ
ได้ไดวะ
เรียบร้อย
แต่มันไปหันได้แล้วก็แล้วเนาะ
ฝนตกใส่เฮา พี่น้องเอ้ย
มันบ่เข้าเลยจ้ามันแน่นละแม่
เขายากกว่าเก่าอีก
บังอะไรย่างย่างแต่มาบอกให้แกหักซ้ายหักขวาน้อยๆแต่เอา
รถมันลื่นมากเลยอะ โอ้โห ดูเป๊ะอะ
โอ้ยกูดำปีเลยกูดำ ได้บ่ ไปด่าไม่ปุ๊บ ทุกหลักเก่าแล้ว
ดูล้อ
เอาห้องเว้ย
มันว่าเข้าห้องมันแม่
เออเดี๋ยวไม่
รอดูนะคะว่าป๋าเหลา
ตายแล้ว
จะพาทีมงานทำยังไงต่อ
เฮ็ดจะได้นะไม่ใช่ไหนรถเขาไปไหนนี่เฮ็ดจะได้
เอ้ยแต่แต่น้ำก็ยังกอด
โทรไปบอกเสียเบียร์ด้วยเฮ็ดจะได้เสียเบียร์นี่
กอดอยู่ข้าไปอยู่
มันอยู่หุ่นอิงอิงบางอย่างอยู่ในกลางกลาง ทำงานมันทางแคบมัน มันบ่ไปตามห้อยเลย
ทางแคบเราบ่พอฝนตกใส่อีกบ่นี่ อู้ เป็นไดปู
สงสัย
<laughs> โดนยังนี่อยู่นี่โดนยัง
เดินหน้าพี่
เดินหนาเดินหนา
พี่ พวกนั้นนะพวกพี่พวก
มันไม่ไปเลย
พ่อพ่อพ่อสิเปียแล้วมาอีกนี่
มันไม่ไป
โอ้
<laughs>
มันดึงมาเป็นกับปีคือเก่าเลย
โอ้โห กดโซ่ปลาเราเกเกรดออก
บอกเนี่ย เอฟ ซี จะได้เฮ็ดจะได้ไม่สิขึ้นครับมันจะได้มันสิไปเท่ได้นี่
<laughs>
เออถ่าย เอฟ ซี เลย
เพื่อสิลงเพื่อสิได้ลงคลิปถาม เอฟ ซี ก็คือ
ว่าฝนตกเลยมันแลนหยังอยู่ไง
<laughs> แม่นบ่ปูเขาสิว่าฝนตกแล้วเฮ็ดหยัง
เนาะพี่พงษ์เออ เอฟ ซี สิดาก็อีกได้นี่เนาะ
อือ
เอ้ยมันเท่ว่ะ
จะไม่ทำก็ไม่ได้นะคะชาวบ้านเดือดร้อน ทางก็แค่ไปที่ชาวบ้านเขาปลูกยูคาเขาก็ไม่อยากตัดให้นะคะ ทีนี้มันก็เป็นอุปสรรคหลายๆอย่างเลย
นี่มันก็ไม่ต้องไปเลยน้องเราเนาะไม่ต้องไปว่ะ
ปลาเราเกรดออกเลย ปูข่อยบ่เว้ากับไผเลยพี่น้อง <laughs> หมดมือแล้วขับแต่รถไถอยู่ดีละ รถไถจอดอยู่สี่ห้าคันหกคันนะคะจอดเฉยๆค่ะ รถไถเยอะมากเลยแต่ว่านี่
พ่อเอา พ่อพ่อ
เกรดอยู่คันเดียวนะคะ <laughs> พอที่เหลือเกรดไม่เป็นไม่ได้เดี๋ยวแกด่า <laughs> เอาอีก
เอาจับเลยพ่อนะ เอามานี่เอา
ดึงบ่ ทดสอบอีกสักรอบ เออ ข่อยคือย่านโซดีดใส่เขาแท้เนาะบัดนี้ ไปไสบ่ บ่มีหม่องหลบบัดนี้เบิ่ง เออ
ได้ก็เด้อ ได้ได้น้อยก็เด้อ
ไปบ่ได้แล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ได้ได้ เพื่อนรถเพื่อนรถค่อยค่อย ค่อยเรื่อยเรื่อย
โอ้โห ล้อมันขวางเลยอ่ะ เปิดหน้าอีกนิดนึง ไปยังไงต่อ ล้อมันเลี้ยวไม่ไปเลย
ขึ้นมา
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นมาขวางอ่ะ มันมาถ่ายถ่ายก้อนข้างหน้า
โอ้โห
เละครับเละ
เละเลย ได้ช็อตเด็ดยัง
โอ้ย
<laughs> พวกมันนำตกน้ำไหม โอ้โห ทุกคน
ตอนมาเห็นงานฝนกับพ่อมา
โอ้ โอ้โห
มันมืนมันมืน
ดูสิ ทุกคน รถไถกับ ตก รถไถตก มันติด ต้นยูคานี่แหละ อู้ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ฝนนะ ทางมันแคบเข้ายากแล้วฝนยังมาตกใส่อีก เรียบร้อยเลยค่ะ เอฟ ซี ป๋าเหลาตกข้างทาง อู้ โอ้โห
เออครับก็
ขึ้นตอไม้แล้วค่ะ โอ้โห ทุลักทุเลมากเลย
แล้วตัวออกเนี่ยมันมากัน
รอชมตอนต่อไปนะคะ ว่าเราจะเอารถขึ้นยังไง และทางเส้นนี้เราจะโหเสร็จไหมนะคะ
สงสัยจะได้นอนนี่ละมั้งคนขับ
<laughs> สงสัยสงสัยน่าจะได้นอนเฝ้ารถ
ขอแรงมาตรงด้วย
อู้ปู่ดำของเรา <laughs> เรียบร้อยเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ
เอาไว้ได้เบิร์น มันดีเลยมันเดินหนา
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เดียวเดียว เออ